นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคาโสตัง ปวันตันติ มระเสนา ปฏิตาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มระเสนา ปาราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสติ อเสสะโต สาธุ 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 สังขาตัง โลตังกัป ตันติพุทธิ นะโมพุทธายะ นะมะพะทา ตัสสาเกสีสะโต ยะถาคงคาโสตัง ปวัตตันติ มระเสนา ปฏิทิตาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มระเสนา ปาราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสติ อเสสะโต สาธุ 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 สังขาตัง โลตังกาวิทูล ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมาพาทา ตัสสาเกสีสะโต ยะถาคงคาโสตัง ปวัตตันติ มระเสนา ปฏิทิตาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มระเสนา ปาราชิตา นิโสติสัง ปารายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังขาตัง โลตังกาวิทูล ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมาปาทา ข้าพเจ้า ชื่อ จะมีบ้านอยู่ให้ร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนจะซื้อจะขายเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ที่ดิน ที่ข้าพเจ้ามีจงสมหวังสมปรารถนา หากมีบ้านมีที่อยู่อาศัยแล้ว จงให้แคล้วคลาด จากภัยอันตราย อุทกภัย อัคคีภัย โจรภัย ตลอดจนให้มีความสุข ร่มเย็นเป็นสุข เกิดความรัก ความสามัคคี เมื่ออยู่ในบ้านเลขที่ จงมีความสุขความเจริญ จะทำสิ่งใด จงทำมาค้าขึ้น สมดังปรารถนา ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า ที่สะสมในมวยผมของพระแม่ธรณี ที่นำพาข้ามชาติข้ามภพ จงมาเป็นกำลังบุญกุศล บุญราศี เสริมกำลังกาย กำลังสมอง กำลังปัญญา ให้กระทำกิจกรรมใดๆ จากนี้เป็นต้นไป เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ไม่งอมืองอเท้าแล้วไซ กำลังบุญที่สะสมในมวยผม ของพระแม่ธรณี จงเป็นบุญสำเร็จ บุญนิธิให้สำเร็จสมปรารถนา ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเบื้องหน้าเทิน ลูกขอพร คำอธิษฐาน ขอให้การเงินเปิด ดวงชะตาเปิด ชีวิตเปิด ลูกจะนำเงินไปสร้างบุญกุศล สร้างกรรมดีต่อไป ขอจงประทานพร ให้ลูกมีเงิน เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ขาดมือ มีช่องทางทำมาหากิน เจริญรุ่งเรือง ไม่หมดไม่เจ็บไม่จนด้วยเทอญ สาธุ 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 ฝากกดติดตาม กดแชร์ช่องธรรมะสอนใจชาแนลไว้ณที่นี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรง ทำการสิ่งใด ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเทอญ